เปิดเพลงเหมือนหนูแล้วหนูก็ฟังเพลงนี้เนี่ย
ทุกอาทิตย์บ่ได้วางเว้น บักกอมอ
เหรอ
ใช่ไหม
เหรอ
เด็กมาจากไหนเนี่ย เด็กมาจากไหนเนี่ย
ไทย
มาจากไหนคะ
ลาว
เอามาจากลาวไหนพูดลาวให้ฟังหน่อย
หิวข้าวปะ
หิวหลาย
อันนี้สี่หก มันเป็นลิ้น เออแม่นมันเป็นลิ้นแหละ อันนี้มันเป็นลิ้น
พี่เมฆ bye bye กล้องหน่อยพี่เมฆ
กูรู้อยู่กูไม่ได้โง่ไปไหนหรอก
ตากับกองดำอะเหรอ
bye bye กล้องหน่อยค่ะ
กูบอกเราอย่ามานั่งไกลกันไอ้เนาะ
bye bye กล้องหน่อย bye กล้องหน่อย พี่โจ bye bye กล้องหน่อย
พ่อมันตัวน้อยๆหลอดๆนี่
อุ้ยเสียเจ้าตัวนี้เสียเจ้า bye bye กล้องนะ
เสียเจ้าของกันครับ
เสียเจ้าไข่กันครับ
เสียเจ้าของกัน ฮะ
สงสารคนคนนึง
ทำไหม
สงสารมันมาก
สายแขกอีน้อง
โบก็เลยป้อนในสิ่งที่โบมี ให้มัน
แขกยังบ่นอนเจ้าบ้านนอนแล้วเบิ่งเด้อพี่น้อง
คุยกันยังไม่ถึงสามนาทีนี่ชอบเลย ชอบเลย ใจถึง
คลิปนี้เป็นปาร์ตี้ครอบครัวนะคะ น้องๆมาจากกรุงเทพนะคะ มาทานข้าวด้วยกันจ้า แม่หมวยก็จัดให้เลยค่ะ มีทุกอย่างเลย นี่อาโจกับอาเมฆนะคะ ของน้องซันเดย์ มีปลาเผา มีหอยแครง มีกับข้าวหลายอย่างมากเลย ทั้งของกินทั้งเครื่องดื่มจัดให้ไม่ขาดเลยนะ เมื่อคืนกินเหล้านะคะ ตอนเช้าก็พาครอบครัวมาทำบุญค่ะ ที่วัดเขาโป่งสะเก็ดนะคะ พาเด็กๆมาทำบุญไหว้พระขอพรค่ะ แล้วก็มาไหว้พระศิวลีก่อนเลย ขอให้ครอบครัวของเราอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
ปินหยกจะไปไหนคะ
มากับหลานสาวตัวน้อยน่ารักพูดเก่ง
ไปไหว้พระนอน
ไปไหว้พระนอนพระนอนอยู่ฝั่งนู้น
มากเลย เพิ่งได้มาพากนะคะ
ขึ้นเขาสูงมากพี่กุ้ง ปินยกอยากขึ้นเขา
อะไรคะลูก
ยูฮู Hello monkey Hello.
เก็บภาพมาฝากค่ะ วัดก็เข้า เราก็กินนะคะ เดินทางสายกลางค่ะ หลานสาวคนสวย คิดถึงจังเลย ความทรงจำที่ดีนะคะ อย่างน้อยก็มีความทรงจำดีๆร่วมกันนะคะ